สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับเกม kurtzpel นะครับโอเควันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นอะไรหลายๆ ส่วนหลายๆ อย่างนะครับก็มีอะไรหลายๆ อย่างมากมายนะครับที่เราจะต้องเล่นกันนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาก่อนที่เราจะมาเล่นนะครับเราก็จะมาส่องดูนั่นดูนี่ก่อนนะครับโอเคไปเลย ส่องหาคนสวยในเกมก่อนครับ ว่าคนไหนดูดีบ้าง เริ่มต้นจากผมสีอะไรก่อนนะสีชมพูแล้วก็สีฟ้าก่อนนะครับโอเคดูคนนี้หน่อยซิว่ามันน่ารักยังไงโอ้โห น่ารักไม่แพ้กันเลยครับ โอ้โห ว้าวโอ้โหน่ารักไม่แพ้กันตามไปตามไปโอ้ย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 ตามไปตามไปเร็ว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  เฮ้ยลองดูใต้ล่างก่อนดิ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมคิดอะไรอยู่นะครับผมก็คิดเหมือนกันนะครับโอเคผมจะทำเต็มที่นะครับเพื่ออยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูคลิปนี้นะครับโอเคก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยครับอุ้ย เฮ้ยคนนี้ดูน่ารักว่ะโอ้โห ว้าวโอ้โห สุดยอดเลยว้าวสวัสดีโอ้โห ว้าวโอ้โห ออกคลิปอยู่ ว้าว โอ้โห น่ารักมาก พิมพ์ไปเลยว่ากูพิมพ์เหี้ยอะไรวะเนี่ย น่ารักมาก <laughs> น่ารักมาก นี่โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเกมกันก่อนเลยโอเคเข้าเกมกดยังไงก็ กดไปตามนี้เลยครับนี่ครับโอ้โหเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรดีนะครับ แต่เราเลือกไปก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ เรารับภารกิจไปก่อนเลยครับโอเค ภารกิจนี้ไปก่อนเลยแล้วเราก็รอนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มาส่องดูโอ้ย โอ้ยดูยายแว่นคนนี้สิ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเห็นร่องเห็นนั่นเห็นนี่ทั้งหมดเลย ถ้าเกมนี้มันออฟไลน์ได้ก็ดีมากเลยครับเราจะได้เห็นสัดส่วนเกือบไปทั้งหมดเลยโอ้โห <coughs> อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ โอ้โห นี่มันหนุ่มหล่อที่มันมีความสูงมากกว่าเราอีกเหรอว้าพร้อมโอเคมาจะต้องสนุกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเค เกมนี้นะครับถ้าใครออกจากการเล่นนะครับจะถูกลงโทษจริงๆเหมือนว่าเขาจะไม่ให้เล่นอีกเลยหรือเขาจะงดการเล่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับโอเคนะครับเราก็จะลองดูเลยด้วยกันจริงๆเพลงเกมเนี้ยมันมีเสียงเพลงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องรอไปนะครับ มาแล้ว
I'll end this in a flash.
เฮ้ย ว่า เฮ้อ เออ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 ว่าไงว่าไงเฮ้อเฮ้อ โอ้ยโอ้ยโดนต่อยโดนต่อยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหมันเล่นกูไม่ยั้งเลยอ่ะ เฮ้อเข้ามา เฮ้ออะไรอีกอะไรอีกมึงไม่ทางโดนตัวกูได้แล้วตอนนี้ โอ้ย เฮ้ยโอ้ย บ้าบอจริงเลยกูต้องฆ่ามึงให้ได้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ เมทัลฟิวเจอร์ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว <laughs> แต่กูต้องตายเหมือนกัน <coughs> เฮ้ยระวังด้วยโอ้ย <coughs> มันฉวยโอกาสตอนที่เราเฮ้ยกูไม่ยอมแพ้มึงหรอกไอ้สัส
Not even close.
ต้องหนีมึงให้ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะมานาหมดเหรอ เชี่ยกูเกลียดมานาในเกมนี้จริงๆเลยแม่งหมดเว้ยเฮ้ย <coughs> กูจะตายแล้วช่วยกูด้วย ตายเหี้ย
I'll get you next
โอ้ย
It's not over yet.
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรของมึงเอ้ยเอ้ยอะไรฮึเออมีอะไรฮึ เอ้ยเอ้ยอะไรฮึมีอะไร กูจะฆ่ามึงให้ได้อะ วางคนเนี้ย ล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้า เฮือ ล็อกเป้าตายเฮือ กระโดดไป รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่ๆ เออ มา ไม่มีทางทำได้หรอกนะ เฮ้ยหนีสิหนีสิโอ้ย stamina หมดโอ้ยเหี้ยเอ้ย stamina หมด เฮ้ยเกมนี้มีปัญหาทาง stamina นะครับโอ้ย คือ stamina มันหมดไวมากเลยครับผู้พัฒนาช่วยแก้ไขด้วย แล้วเกมเนี้ยมันอัปเดตแบบยังไงไม่รู้ครับโอ้ยบ้าบอจริงๆเลย โอ้ย
Not bad.
กูไม่ได้ไร้ค่านะเฟ้ยเฮ้อเฮ้ออยากตายก็เข้ามาเลย เออ
Not yet.
เฮ้อ ตายซะ อ๋อท่าใหม่นี่คือท่าหมาป่าเหรอที่เห็นแวบๆ เข้ามา อย่างน้อยกูต้องฆ่าให้มึงได้ตัวนึงอ่ะ โอ้โหเล่นจนตายเลย
I'm back.
วัว ย่อ เฮ้ย พลังมันลดลงหรือไงวะ ย่อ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 มาเลยผมไม่กลัวมึงหรอกเข้ามาย่อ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 มึงอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ ผมมีเท่าไหร่กูใส่ยับหมดเลยอ่ะโอ้ย ย่อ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 โอ้ยย่อ เฮ้อกระโดดเข้าไปอุ้ยกูกระโดดผิดที่เดี๋ยวต้องลองใหม่ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยมันลุมกูคนเดียวเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรมึง ฮะ อะไรของมึงครับ หืม เฮ้ยมันปาเหี้ยอะไรมาวะ
Again.
โอ้ย มันปาเหี้ยอะไรมาวะฮะ โอ้โห
It's not that bad.
สัตว์เอ้ยอย่างน้อยกูขอฆ่าให้มึงได้ตัวนึงอ่ะ ใครชนะวะกูเหรอ <laughs> เป็นไงล่ะกูอยู่ตรงกลางด้วยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยไม่ง่ายไรผู้พัฒนาเหี้ยเฮ้ยดูสิกูได้ 80,000 นี่ข้างบนสุดเลยเหี้ยดูซะกูจะเป็นแรงตากากเว้ย สัตว์กูไม่รู้ได้เท่าไหร่วะเฮ้ โอ้ย SP ได้100เหรอน้อยเกินไปว่ะเหี้ย แล้วมึงอัปเดตให้กูเป็นไดซีเนี่ยนะแรงซีเนี่ยนะไอสัตว์เกมเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า มันมีปัญหาในการอัปเดตแรงมากที่สุดในบรรดาทุกเกมเลยนะครับ โอเคผมขอพูดเสียงดังไปเลยน่ารำคาญชิบหายเลยเดี๋ยวเราดูคนใกล้ๆเดินไปอีกเดินไปอีกโอ้โหย ว่าไงว่าไง สวัสดีครับว่าไงครับโอ้โหยไอสัตว์ไม่ตอบกูเลยเหี้ยไปดีกว่าเว้ย อยู่กับมึงนี่เสียเวลาเปล่าเว้ยเฮ้ยหลายๆคนนี่ใฝ่ฝันว่าอยากเป็น rank G rank G คืออะไรรู้ไหมครับ rank G ก็คือ rank ที่สูงที่สุดในบรรดาทุก mod แล้วครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู rank เลยนะครับโอเคนี่ครับเนี่ยผมเคยอยู่ใน rank นี้มาก่อนนะครับแล้วเกมมันอัปเดต DLC เหี้ยอะไรนักหนาไม่รู้ครับมันทำให้ผมเนี่ยต้องลดลงมาประมาณนี้เลยครับลด rank เรื่อยๆเป็นนรกที่เหี้ยที่สุดในบรรดาที่ผมแบบเคยเจอเกมนี้มาทั้งหมดเลยครับโอ้โหลดไม่พอนะครับโอ้โหมันลดตรงนี้อีกโอ้โหผมไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยดูดิครับโอ้โหดูดิอุปกรณ์มีอะไรบ้างโอ้โหอุปกรณ์กลัวไม่ได้อะไรสักอย่างเลยใช่ไหมไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับเกมเนี้ยทำให้เสียตังค์เป็นอย่างมากเลยครับต้องเติมตังค์เล่นนะครับเติมตังค์เล่นยังไงหมายถึงว่าต้องเติมตังค์เติม XP เติม rank ก็ได้นะครับแล้วก็เติมค่าชุดค่าเหี้ยอะไรอีกก็ไม่รู้ครับโอเคคราวนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมแบบเกลียดเกมนี้มากๆเลยครับในการอัปเดต rank นะครับผมไม่ชอบก็คือการอัปเดต rank นะครับเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆแล้วครับโอ้โหบ้าบอจริงๆเลย แล้วผมเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่แบบว่าเล่นกากมากที่สุดในเกมนี้แล้วครับก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วว่าผมตายบ่อยมาก <laughs> ผมนี่ตายบ่อยจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นมีไอตัวละครสาวๆมาให้ดูเลยเหรอวะใครสร้างตัวละครสาวๆมาให้ดูได้บ้างวะเฮ้ยดูคนนี้ก่อนเฮ้ย ว้าวหุยตาแดงเลยดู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 โอ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้เฮ้ย แม่งกูจะดูสักหน่อยแม่งหนีไปเลยอ่ะเฮ้ยแต่คนนี้นมโตดีเว้ยเฮ้ยโอ้โห ไอสามลาซีเคแพนด้า <laughs> แม่งเอ้ยชื่อเหี้ยอะไรก็หนาไม่รู้ อ๋อมึงเล่นคอ i3 เหรอ ผมก็ชอบพวก Intel อ่ะแต่ AMD อ่ะผมไม่รู้เรื่องเฮ้ย ดูคนนี้ดูคนนี้ก่อนโอ้โห น่ารักชิบหายเลยสัตว์เอ้ยเฮ้ยแต่นมแม่งเล็กเกินไปว่ะ เฮ้ยเราเจอองค์ชายเว้ยองค์ชายผมเสียวขาวปลายแดงๆโอเคครับใครที่ชอบสำหรับเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นสิ่งที่เราแบบที่ผมเตือนไปนะครับว่าใครที่เล่นเกมนี้มักจะหงุดหงิดในทางด้านการต่อสู้แล้วก็หงุดหงิดมากที่สุดก็คือการอัปเดตตัว rank นะครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเกลียดมากๆเลยจากคนที่มาเล่นเกมแล้วยังไม่รู้อะไรพอเจอการอัปเดตสักพักหนึ่งกูรู้เรื่องเลยทันทีว่าการอัปเดตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหี้ยจัดนะครับแล้วก็ใครที่เล่นเกมนี้นะครับระวังการอัปเดต rank ให้ดีนะครับเราได้ rank สูงๆมาแล้วอัปเดต rank อีกทีนึงเรากลับมาเป็น rank ต่ำๆได้นะครับก็เหมือนกับ rank นี้ครับโอ้โหเหี้ยเอ้ยปกติเนี่ยผมอยู่นี่แล้วปกติผมอยู่ S แล้วครับบ้าบอจริงๆเลยโอเคนะครับสำหรับ Meta Future นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย